ก่อนที่เราจะไปรีวิวรถนะครับ ขอให้ทุกท่านชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับผม โอ โอเคครับ เข้าเรื่องอะไรดีกว่าครับผม อาจจะมีเสียงน้องวัวเข้ามานิดหน่อยนะครับ แล้วก็เสียงเลื่อยไม้ ตอนนี้เขากำลังตัดไม้อยู่ครับ โอเคครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ผมก็อยู่กับเจ้า Forza สามห้าศูนย์ นะครับ รถยอดนิยม ณ ตอนนี้นะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวของแต่งกันนะครับ โอเคครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปกันเลยครับ อ่านะครับ เราก็มาดูชุดหน้ากันก่อนเลยนะครับ ชุดหน้าตอนนี้ผมได้เปลี่ยนเป็นชิวใสนะครับ จากชิวเดิม ของเดิมก็ใสเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันจะสูงกว่านี้ สูงมากๆเลย สูงประมาณนี้ครับ เนี่ย แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาทรงซิ่งนะครับ ทรงซิ่งเป็นชิวซิ่ง แล้วก็ชุดหน้าซิ่งคาร์บอนเหมือนกันครับ ผมก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีน็อต น็อตสเตนเลสครับ เนี่ย สองจุด สามจุด สี่จุดนะครับ ตรงนี้ไปที่ร้านเลยฮะ ยังไม่มีน็อต ต้องสั่งมาอีกทีฮะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นกระจกนะครับ นี่ครับ เป็นกระจกปลายแฮนด์นะฮะ ของ Racing Power นะฮะ สองข้างเลย โอเคฮะ ชุดหน้าก็ประมาณนี้นะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้แต่งอะไรเยอะเลย เดี๋ยวมาดูท่อกันก่อนนะครับ ท่อใบนี้ก็เป็นท่อของ Daiwo Racing นะครับ เป็นท่อ เอช พี นะครับผม แล้วก็โช้ค โช้คก็เป็นของ Gassy นะครับ เป็นรองท็อปครับผม ครับก็มาถึงชุดข้างนะครับ ตอนนี้ชุดข้างผมก็กึ่งกึ่ง open แล้วนะฮะ แต่ยังไม่ได้ยุ่งอะไรกับเครื่องเลยนะครับ เป็นตอนนี้ที่ใส่ก็เป็นหัวฉีด อี ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าบ้านผมไม่มี อี แปดห้า นะฮะ แล้วก็กรองทอร์นาโดท่อใบหนึ่ง ชุดชามปรับองศาไล่เม็ดนะครับ แล้วก็เฟืองตัวหนึ่งครับ ของแต่งก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูรอบคันอีกทีนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อดีกว่าครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขอสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับ เสียงท่อก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าดังหรือเปล่านะครับในกล้อง เสียงท่อออกนุ่มๆทุ้มๆนะครับ ไม่ดังมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ้ลกันดูครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าต้องมีคนสงสัยแน่เลยครับ เพราะว่าใส่หน้าซิ่งแบบนี้ไฟเลี้ยวมีไหม เป็นคำถามยอดฮิตเลยครับ ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ใส่ไฟเลี้ยวในโคมนะครับเนี่ย แต่ผมอะไปซื้อไฟเลี้ยวตาแมวมาครับ ใส่เอาไว้ด้านล่างตรงนี้ครับผม มันก็จะประมาณนี้ครับ ครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับ กับเจ้า Forza สามห้าศูนย์ นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม